วัยรุ่นพระใหม่ด้วยแรงศรัทธานะฮะ ตื่นมารับอาหารสมองเปิดรับมุมมองที่แตกต่างกับวัยรุ่นพระใหม่จัดให้อีกหนึ่งรายการนะฮะอายุวัฒนมงคล79นะฮะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทรุ่นพันพันล้านนะฮะ ถวายซื้อที่ดินคือรายการนี้นะรายการที่แล้วคลิปที่แล้วผมออก เป็นไปเป็นเนื้อชนวนทองแดงนะตามที่สัญญาไว้จะไล่ให้ชมทุกเนื้อก็แล้วกันนะพี่น้องนะเนื้อชนวนทองแดงนี่คือมหาชนวนมวลสารเก่าโบราณเหรียญรักเหรียญโปรดผมเลยนะฮะจมูกร้อยๆเลยเลี่ยมกรอบไว้ขึ้นรุ้งสวยงามมากรายการนี้จัดสร้างเพียง999เหรียญสร้างน้อย999เหรียญบนโลกครับพี่น้องครับหาไม่ค่อยเจอแล้วนะพี่น้องนะรายการนี้เขาไล่เก็บกันหมดนะครับ นี่คือหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะฮะ ด้านหน้าก็จะเป็นหลวงปู่นั่งห่มคลุมเต็มครึ่งองค์นะครับสวยสดสดงดงามอลามแท้แลตะลึงพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยโอ้โหกล้องไม่โฟกัส สะท้อนไฟหน่อยนะพี่น้องนะคือรายการนี้ผมเลี่ยม ไว้ตั้งใจจะเก็บไว้เองนะพี่น้องนะขึ้นรุ้งสวยมากเหรียญจริงคือสวยมากพี่น้องครับจมูกเรียบร้อยเลยนะ นี่คือด้านหลังขึ้นรุ้งเลย ดูนะครับเลขโค้ด631รวมกันเป็น10อุดมสมบูรณ์ครับพี่น้องครับ ถวายซื้อที่ดิน2566เป็นรายการพระใหม่ยอดนิยมรุ่นพันพันล้านหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท เดิมเป็นสวนสงแกเปนะฮะวัดโพสีสะอาดอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ หลวงปู่มหาศิลาบอกเลยว่าทุกรายการของหลวงปู่ ทุกรุ่นมีประสบการณ์นะพี่น้องนะบอกเลยว่า ใครติดตามหลวงปู่นี้จะบอกเลยว่าหลวงปู่มีลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศและก็ทั่วโลกครับพี่น้องครับ วัยรุ่นพระใหม่จัดให้เนื้อมหาชนวนมวลสารเก่าโบราณ เหรียญอายุวัฒนมงคล79ตามคำขอตามที่ได้สัญญาไว้จะไล่ให้ชมทุกคลิปทุกเนื้อทุกรายการก็แล้วกันนะฮะ จัดสร้างเพียง999เหรียญนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆรายการใหม่ๆรายการสวยๆเพื่อจะได้ทันเหตุการณ์ ลงคลิปไหนเพื่อนๆจะได้รับชมก่อนเพื่อนชอบรายการไหนจะได้โทรมานะฮะจะได้โทรไวๆจะได้ไม่อดจะได้ไม่ต้องเสียดายโทรมาบอกว่าหมดแล้วครับไปแล้วครับ ก็ต้องเสียดายกันนะฮะช่วยกด กระดิ่งไว้ด้วยนะฮะ จะมีการแจ้งเตือนจากทางระบบไปนะฮะจากทางช่องของเรานะฮะ0614301993ไปไวมาไวแล้วก็ไปไวรายการนี้3นาที นะฮะ สวยๆแบบนี้ไม่เก็บ มีคำเดียวที่อยากจะบอกพลาด พลาดพลาดพลาด ไปแล้วนะครับมหาชนวนมวลสารเก่าโบราณสร้าง999เหรียญบนโลก อยากเก็บรีบโทรมา เอ้ย มีเจ้าของแล้วเหรียญนี้โอ้โห โทษทีครับประธานโทษทีครับ ตั้งใจจะแบ่งไว้ให้พี่ชายเข้าไปแล้ว โอเคนะครับ มีเจ้าของแล้ว หารายการใหม่ หาเหรียญอื่นก็ได้ แต่หายากบอกเลยสร้างเพียง999เหรียญลูกศิษย์ลูกหาทั่วโลกนะ ก็เฉลี่ยดูนะครับพี่น้องครับ ประชากรกี่ ลูกศิษย์ลูกหาลูกปู่กี่ล้านกี่หมื่นคน และเหรียญสร้าง999เหรียญคุณคือผู้โชคดีแค่ไหนนะฮะ พูดแล้วจะหาว่าโม้ถ้าได้ดูเหรียญจริงพี่จะบอกว่า พี่ไม่ได้โม้ พี่นี่ของแท้จริงๆวัยรุ่นพระใหม่ โอเคนะครับ3 นาที4 นาที5 นาที พอหายคิดถึงกันสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ